ประเด็นดราม่านะครับที่เกิดขึ้นในวงการเพลงลูกทุ่งขณะนี้ระหว่างพี่บอลเชิญยิ้มกับโชคโชคมงคลหรือว่าโชครถแห่นะครับผู้ชมครับเรียกได้ว่าต่างคนต่างโต้กันไปมานะครับ จนกระทั่งมีการไลฟ์สดชี้แจงนะครับจากทางฝั่งของโชคโชคมงคลเนี่ยซึ่งทางพี่บอลเนี่ยเขาแถลงข่าวกับสื่อไปก่อนหน้านี้แล้ว พอตกดึกโชคโชคมงคลและภรรยาก็นั่งไลฟ์สดนะครับปรากฏว่ามีการไปพาดพิงค่ายเก่าอย่างไทรถแห่ นะครับ ล่าสุดทาง CEO ของค่ายไทรถแห่เนี่ยไม่ทนนะครับก็คือคุณอาร์มเนี่ยเขาออกมาโต้กลับแบบดุเดือดแฉกลับแบบไม่ไว้หน้า พร้อมกับฟาดด้วยหลักฐานนะครับหลังจากที่โชคโชคมงคลและภรรยาเนี่ยมีการไปกล่าวหาบอกว่าสัญญาเนี่ยมีการเอารัดเอาเปรียบ เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าที่แฉกันอย่างสนั่นในวงการแล้วครับตอนนี้ครับสำหรับเรื่องราวของโชคโชคมงคลหรือว่าโชครถแห่ และภรรยาก็คือนัทเนี่ยนะครับเขามีการออกมาไลฟ์สดกันกลางดึกครับโต้กลับชี้แจงละเอียดยิบทุกประเด็นหลังจากตลกรุ่นพี่ชื่อดังอย่างบอลเชิญยิ้มและดอนพัชรกรนินแก้วผู้จัดการและ CEO ค่ายเพลง Two Brother Artist Management ตั้งโต๊ะแถลงต่อสื่อแล้วก็แฉเดือดปมแตกหักกับโชครถแห่รวมถึงเรื่องที่โชคมาปรึกษาจะยกเลิกสัญญากับค่ายเก่าอย่างไทยรถแห่เนื่องจากอ้างว่าโดนเอารัดเอาเปรียบ ช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดของโชครถแห่ก็พูดถึงเรื่องนั้นออกจากค่ายเก่าเช่นเดียวกันโดยมีการเปิดว่าตนเองกับเจ้าของค่ายเก่าเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรจบกันด้วยดีต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำงาน สาเหตุที่ออกมาเนี่ยแค่อยากออกมาดูแลตนเองมีวงเป็นของตนเองอยากจะทำตามความฝันและกำหนดชีวิตของตัวเองได้เนื่องจากว่าอยากจะรู้แผนงานในอนาคตว่าเราต้องไปเล่นงานที่ไหนรวมถึงมีวันหยุดเป็นของตนเองเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไม่สามารถมีวันหยุดได้และป่วยเนี่ยก็ไม่สามารถพักได้ต้องทำงานตลอด นี่ทางฝั่งของโชคโชคมงคลและภรรยาเขาพูดไว้แบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งครับ CEO ของค่ายเพลงไทยรถแห่ก็คือคุณอาร์มเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความแฉกลับอดีตนักร้องในค่ายอย่างโชครถแห่ แบบละเอียดยิบเช่นกัน โดยมีการเปิดเผยนะครับว่า ขอชี้แจงในนามผมก็คืออาร์มไทยรถแห่ข้อแรกที่บอกว่าไม่สามารถกำหนดได้ไม่รู้ว่างานจะจัดที่ไหนยังไงคือต้องเข้าใจก่อนช่วงนั้นเนี่ยงานคอนเสิร์ตยังไม่ได้เปิดแบบ 100% สถานที่อาจย้ายที่บ้างที่จัดไม่ได้เพราะทางเจ้าภาพก็อาจจะมีการย้ายสถานที่ ข้อที่2ไอ้ข้อที่บอกว่าไม่มีเวลาพักต้องบอกก่อนว่ามีวันหยุดครับอย่างต่ำ2วันแต่อาจจะไม่ได้ติดกันบางงานก็ยกเลิกและช่วงนั้นเนี่ยเพิ่งจะออกจากโควิดไม่กี่เดือนทีมงานอีกกี่ชีวิตที่ต้องทำงาน และบางที่มีวันหยุดแต่ทางโชคก็มีขอคิวไปรับงานมา ก็มาโทษว่าผมรับงานไม่มีวันพักหลังจากนั้นผมก็ให้เลือกวันหยุดก็แค่บอกเราก่อนแค่นั้น ส่วนข้อที่3ที่บอกว่าป่วยไม่สบายต้องทำงานผมบอกตรงนี้เลยถ้าที่มีเสียงแหบหรือไม่สบายเยอะมากเราก็ให้ร้องน้อยลงผมเข้าใจแต่เราก็ต้องรับผิดชอบงานขึ้นสักนิดก็ยังดีตอนที่ป่วยโควิดก็รอจนหายและทุกคนก็พร้อมถึงได้ไปงานต่อ ข้อ 4 หลังก่อนที่จะคุยเรื่องยกเลิกสัญญาตนเองพยายามแก้ทุกอย่างแล้วส่งตารางงานให้ก่อนใกล้จะสิ้นเดือนแต่ก็มีบางงานเข้ามาอัปเดตส่วนส่งสถานที่งานเนี่ยผมส่งตั้งแต่ผมทำงานช่วงแรก3 ปีที่แล้วถ้าจะเอารถไปเองก็สามารถไปตามตำแหน่งได้เลย 5. ผมทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่พอใจในสิ่งที่ผมทำและมีอีกหลายสิ่งที่ผมไม่ได้พูดมันอยู่ในใจผมผมแบกรับทุกอย่างทุกเรื่องของเขาจากกันดีไหมผมไม่รู้แต่ที่รู้จู่ๆลบเพื่อนใน Facebook กับผมและทีมงานเกือบจะทั้งวงและยังงงอยู่เลย เพิ่มเติมผมขอพูดถึงอีกเรื่องที่ว่าในสัญญาบอกว่ามีการเอาเปรียบทั้งๆที่ตกลงสัญญากันแล้วและคุยกันก่อนสัญญาจะต่ออีกจากอันเดิมแต่เรื่องนี้เนี่ยไม่เคยนำมาบอกให้แก้ไขเพลงจากที่โชคร้องเพลงตัวเองผมให้ทุกบาททุกสตางค์ตามที่ตกลงมีหลักฐานหมดและเงินเดือนให้แม่เดือนละ 10,000 บาทจากวันเซ็นสัญญาจนวันยกเลิกผมยังให้ปกติเลยออกมาพูดเพราะในความจริงคิด เพราะในความคิดผมนะครับ save ไทรถแห่นะครับพร้อมกันนี้เนี่ยทางคุณอาร์มเขายังมีการโพสต์แฉกลับอีกว่าถึงเรื่องที่ถูกกล่าวหาสัญญารัฐเอาเปรียบเนี่ยมีการฟาดกลับเรื่องสลิปการโอนเงินนะครับไปให้แม่โชคในทุกๆเดือน นะครับเขาก็พูดไว้ประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าเนี่ย ผมไม่เคยจ่ายช้าและไม่เคยเบี้ยวแม้แต่บาทเดียวเอาเงินตรงนั้นเนี่ย มาให้ตรงและเรื่องอื่นอีก เสียให้คนนั้น 40,000 กี่แสนเสียกับอะไรไม่รู้และเรื่องรายได้ ไม่น้อยเลยครับผมไม่ใช่คนแบบนั้นทำไมต้องออกมาว่าค่ายแบบนี้ที่ทางฝั่งของไทรถแห่เขาออกมาโต้กลับแบบนี้ เดี๋ยวต้องติดตามมาต่อครับข่าวไวTNewsคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ